Step
ลูกศิษย์ออสเตรีย
no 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 มอสเอ you look มอสมอสยืนขางทางแล้วเตะขวาทีเดียว ปึ๊บ เต็มเอ้าปึ๊บ เอ๊ะ no คิดอ่ะ โอเค มันเตะ เออเขาเตะแบบเขาเตะตวัดอ่ะ วันเตะไอเนี่ยเตะดีไอ อะไรตุ้ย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 มานี่
ตุยนุ้ย ตุยนุ้ยตุยนุ้ย
ตุ้ยนี่
ตุยนุ้ยด้วย ต้องนุ้ยด้วย
ไอ ตีดูลูกเตะขวาดู
นี่ครับสอนเทคนิคลูกศิษย์
ไหมเนี่ย you look you look you look
ออสเตรีย ซี
เตะขวาทีเดียวตีขา
ซีลูก
โอ้ยอย่าอีนี่
อ๋อ เกรงคือเกรง
โอเค ปึ๊บ
ครับแฟนครูเป็ดครับ
สอง
อ๋อ
เอ๊ะ no
แต่เขาก็เตะสวยเลยนะคะพี่
เตะจังหวะ ไม่เตะอย่างนี้ แต่คนไทยอ่ะ ยืด control การ one step and go step one step ปั้ง เนี่ยเขาเตะ
ถูกไงนะ
มันบิดมาไง
เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวผมลืมดูเมื่อกี้เนี่ย
บอกไม่ใช่อย่างนี้
ล
speak หน่อยดิ
ืม
บอกว่าไงคะ
ดู
บอกอย่าเตะตวัดอย่างนี้มันไม่ใช่
บอกว่า ไม่ต้องไปบิ
เขาบิดมากไปเหรอคะพี่
ใช่
ดเยอะไปบิดเยอะ ไป
He said you twist too much, too much, twist too much, yeah, just a little bit.
เนี่ย you look you look one
นี่ครับแฟนครูเป็ด
นะ
เก่งภาษาครับแฟนครูเป็ดทำงานเป็นแอร์โฮสเตส สายการบินไทย
one step
โอ้ good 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 good
same up two time
ใกล้ๆใกล้อีกหน่อยนะ
two time ทีสองมันตวัด
ได้
เขาไม่เตะเหมือนคนไทยไง
เขา ไม่เขา
บอกว่าอย่าตวัด
คว่ำเยอะไป
บอกว่าอย่าตวัด
It's better, yeah.
อย่าตวัดอย่า
อย่าตวัด
Don't twist too much, yeah, twist a little bit.
ตวัด
Right position.
One step ปั๊บ
หรือว่าเขาเล็งเป้าไปไม่ถึงเป้าอะ
บี Same
ที่ค่ายสามารถครับวันนี้ครับ คึกคักครับสามารถพยารุณยิม ช่วงนี้ลูกศิษย์เยอะครับ
โอเค good สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสิขอบคุณค่ะ
ครับคงค่ะ
ได้ถ่ายทำ
กินกระท่อมแล้วอุ้ย
แม่หันหน้าไปยืนตรงเนี้ย
น่ารักเชียว
แล้วหันหน้า
เถิบมาหน่อยก็ได้ไอ้ชาบอกเถิบมาหน่อยจะได้เห็นเวทีเห็น
ครับ
นี่มันเก่ง
อย่าเกรงดิอย่าเกรงดิ
ข้างหลังอ่ะ ไปไหนเหยียบนักเรียน เหมือนหุ่นเลย
โอเคอุ้ยกูด
อันนี้นะหนึ่งสองสาม ว้าวรูปนะคะหนึ่งสองสาม
แล้วไหนกล้องครับ
นี่เต็มตัวรูปนึงนะพี่นะอันนี้เสร็จก่อน This one นะ
สองคนก่อนแล้วได้เป็ดเข้าอีกทีหนึ่ง
One two three ได้นะคะ One two
สำราญ
three
สำราญ
สวยค่ะ
เป็ดเข้ามา
สำราญมา
มีแต่ยอดมวยครับ ยอดมวยในอดีตครับ
แต่ฝั่งนู้นเนี่ย แชมเปี้ยนแชมเปี้ยนแชมเปี้ยน
อยากเจอยอดมวยสนใจมาเรียนได้ครับ
ต้องไปแล้วล่ะ
สามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับสายไหม31
One two three One more นะ One two three
เมียมือสวย โอเค
กล้องนี้ด้วยนะคะ
เปลี่ยนการมั่งนี่กัดที่เลยอ่ะ
อันนี้นะนี่ this one นะ One.